ก็ขอเจริญพรสาธุชน ที่หลงเข้ามา ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อยู่ที่อำเภอธวัชบุรีครับ ตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นมหาลัยพอดีพากันมาถ่ายงาน เราจะมาดูเบื้องหลังการถ่ายงานของทีมงานนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆนี่ มหาลัยสงฆ์นี่มีทั้งพระทั้งโยมเรียนด้วยกัน นะครับเปิดสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโทแล้วก็ระดับ ประกาศนียบัตรนะครับ
สิถ่ายแต่มันนี่บ่
แม่นให้มันเห็นประตูตาเกตนำนะ
น้อยๆโอเค
เออมัน
น้องกี้
และประธานมูลนิธิ ว่าไปเบิดอู้อู้ข่อยดิข่อยดิ
<laughs> อ่า ตายแล้วโจทย์ยาวบ่ค่ะขนาดแนะนำตัวดินี่
ประธานที่ปรึกษามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กระผมนายชานนท์ฤทธินาถโกศล นิสิตเก่ามหา
ซึ่งตอนนี้นะครับฝนก็ ทำการเริ่มจะลงเม็ด ต้องได้เปลี่ยนที่ในการถ่ายทำนะครับ มาถ่ายทำที่ในอาคารปฏิบัติธรรม ตอนแรกก็ กำลังถ่ายทำดีๆฝนมาเมฆมา สุดยอดเลย
พระก็สามารถมาเรียนได้ โยมก็สามารถเข้ามาศึกษาต่อในปริญญาตรีได้ ปริญญาโทปริญญาเอกได้นะครับผม ก็ ท้ายที่สุดนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง น้องๆหนูๆหรือ ทุกรุ่นทุกวัยนะครับ มาร่วมกัน ทำบุญ ทอดผ้าป่า สามัคคี ณ วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ ราชวิทยาลัย รำลึกถึง วันบูรพาจารย์ของวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดด้วยกันนะครับผม
จบลงไปนะครับก็เป็นเบื้องหลัง ในการถ่าย วิดีโอถ่าย vlog ก็แบบมือสมัครเล่นนะครับ โดยการเขาเรียกว่าอะไรล่ะถ่าย เพื่อส่งเป็นผลงานสร้างสรรค์ เราก็จะเห็นเบื้องหลังของนิสิตของวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดเรานะครับซึ่งอยู่กันแบบ พี่แบบน้องอ่ะอยู่กันแบบนี้ล่ะเราก็เห็นการสาอะไรการนู่นการนี่การนั่น อีกช่องทางหนึ่งนะครับเป็นช่องทางในการลงขออภัยครับในการลงสื่อข่าวนะครับ สื่อข่าวหรือสื่อสารออนไลน์นะครับ ใน Facebook มีหยังมาบอกเนาะใน Facebook มีหยังมาบอก ซึ่งจะได้อัปเดตข้อมูลของคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดของคณะสงฆ์อำเภอธวัชบุรี แล้วก็ของงานวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วยกันนะครับก็ขอฝากนะครับหนึ่งช่องทางนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันหลายคนมากเราอยู่กันตอนนี้ก็กำลังทำการอัดวิดีโออยู่ นะครับ ก็ ขอ สวัสดีครับ